สร้าง Facebook Page ด้วยมือถือได้ใน 2 ขั้นตอนครับ เลือกหมวดหมู่ของเนื้อหา ตั้งชื่อเพจ เท่านี้ได้ Facebook Page แล้วครับ สร้างโพสต์แรกต้อนรับทักทายผู้เยี่ยมชมเพจได้เลยครับ คลิปนี้พี่ดอยมาสอนสร้าง Facebook Page แบบที่ไม่ต้องกังวลว่าจะทำหน้าเพจให้สวยยังไง ทำรูปไม่เป็นจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าเราจะสร้างเพจเปล่าครับ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้น แล้วเรามาตกแต่งมาเรียนรู้เทคนิค เพื่อสร้างเพจให้โตไปด้วยกันครับ สร้างเพจโดยใช้แอป Facebook ครับ เปิดแอปขึ้นมา หาเมนูขีด3ขีดครับ กดที่เมนูขีด3ขีด อาจจะอยู่ด้านบนหรือว่าด้านล่างนะครับ เราเข้าไปหาเพจครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ธงสีส้มกดที่เพจเข้าไปครับ เราจะสร้างเพจกันครับ เลือกคำสั่งสร้างครับ จะเข้าสู่หน้าเริ่มต้นครับ เรากดปุ่มเริ่มต้นได้เลยครับ เข้าสู่หน้าหมวดหมู่ครับ สามารถพิมพ์ในช่องค้นหา เพื่อเลือกหมวดหมู่ตามที่ Facebook ได้แนะนำไว้นะครับ สามารถเลือกได้ถึง 3 หมวดหมู่ครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ในภายหลังนะครับ ถ้าหาหมวดหมู่ไม่ได้นะครับ หรือว่ายังลังเลไม่รู้จะใช้หมวดหมู่อะไรนะครับ ลองใช้หมวดหมู่ยอดนิยมด้านหน้านี้ก่อนได้ครับ ผมเลือกใช้ 2 หมวดหมู่ก่อนนะครับ แล้วก็กดถัดไปครับ เข้าสู่หน้าตั้งชื่อเพจครับ ชื่อเพจก็สามารถแก้ไขได้ภายหลังนะครับ ผมได้ทำวิดีโอวิธีหาชื่อเพจและการตั้งชื่อเพจ ให้ผู้ใช้สามารถค้นเจอเราได้ลำดับต้นๆนะครับ เดี๋ยวจะติดลิงก์ตัว i ไว้ด้านบนนี้ครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วกดถัดไปครับ เข้าสู่หน้าข้อมูลเว็บไซต์ครับ เดี๋ยวเราติ๊กถูกเพื่อข้ามไปก่อนครับ กดถัดไปครับ รูปภาพก็เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราให้กลับมาทำกดถัดไปครับ แตะที่ข้อความสีน้ำเงินครับ เพื่อเป็นการ refresh หน้าเพจครับ มีคำแนะนำของ Facebook ครับว่าขั้นตอนต่อไปควรทำอะไรนะครับ ก็มีการใส่รูปภาพครับ ซึ่งเดี๋ยวเราใช้ canva.com ครับในการสร้างรูปภาพที่สวยมาใส่นะครับ เดี๋ยวเลื่อนดูครับ ถัดไปมีอะไรอีกนะครับ มีการเชิญเพื่อนนะครับ เดี๋ยวขอหน้าตาสวยๆกันครับ ค่อยเชิญเพื่อน เดี๋ยวเรามาสร้างโพสต์กันก่อนครับ กดสร้างโพสต์ครับ การสร้างโพสต์นะครับ เราสามารถสร้างจากข้อความอักษร ข้อความอักษรที่มีฉากพื้นหลัง หรือเป็นรูปภาพ เป็นวิดีโอ หรือจะไลฟ์สดก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ข้อความง่ายๆก่อนนะครับ ลุยกันเลย เดี๋ยวใส่อีโมจิไอคอนตกแต่งนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มแชร์ด้านบนขวาเลยครับ ค่าเริ่มต้นจะเป็นแสดงที่ฟีดข่าวนะครับ เลือกกดแชร์ได้เลยครับ สร้างโพสต์เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแตะที่พื้นที่เทาๆครับ เดี๋ยวเลื่อนดูด้านล่างนะครับ ว่าโพสต์ของเราเป็นอย่างไรนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเลื่อนไปด้านบนหน่อยครับ เรายังค้างงานอยู่ 2 อย่างครับ คือเชิญเพื่อนแล้วก็ทำรูปโลโก้รูปหน้าปกครับ ซึ่งในวิดีโอหน้าเราจะมาทำรูปเหล่านี้กันครับ โดยใช้เว็บ canva.com ซึ่งมีส่วนใช้งานฟรี มีเทมเพลตของ Facebook ให้ใช้ครับ
ขอบคุณที่ติดตามช่อง Don Self Dev พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ